ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมากินข้าวกันที่ครัวบ้านเรานี่เลย เดี๋ยวเข้าไปสั่งอาหารกัน อะไร
เมนูมาแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรให้กิน
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ เข้ามานั่งข้างในแล้วนี่เมนูของเขา บ้านเรา เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเราสั่งกิน อันนี้เขาจะเป็นเมนู ส้มตำยำก็มีแล้วก็น้ำปั่นพวกของ เครื่องดื่ม แต่ว่า วันนี้เราอยากกิน เป็นเมนูราดข้าวเนาะ ตามสั่งนะคะตามสั่งเขาบอกเนี่ย50-80เองอะ สูงสุดก็คือ 150 บาท เอาอะไรดี อยากจะกิน ไม่มีหอยทอดด้วยนะ ลองหอยทอดสักหน่อยไหม เอาไหม
เอา
หอยทอดมีนางรมแมลงภู่เอาหอยทอดอะไร
แล้วแต่
แมลงภู่เนาะ
ให้กูเลือกได้เลย
หอยทอด แมลงภู่ ธรรมดา แล้วก็ จะกินกะเพรา อยากกินกะเพรา
ปลาหมึกไงกินไหม
ข้าวราด กะเพรา มี นี่
อะไรอ่ะ
มันเป็นยังไงอะ
เอาดิลองดิ เอ็นหอยจอบเอ็นหอยจอบเหรอ
ใช่ไหมอะไรกลมๆปะ
ไม่รู้เหมือนกันลองดิอยากรู้ก็ต้องลอง
หรือจะกินปลาหมึกดีกว่า ปลาหมึกเอาอะไร
ที่เอา กะเพราปู
กะเพราปู เราจะกินต้มยำใช่ไหม เป็น ต้มยำอะไรดี มีปลาทูต้มมะนาว มีปลาทูราดน้ำปลาต้มยำหมึกไข่แดดเดียว ต้มยำทะเล กุ้งหมึก เอาอะไร
ให้เลือกเลยได้หมด
เรากิน ปลาทูต้มมะนาวลองดูเนาะ
เดี๋ยวสรุปเมนูที่เราสั่งแล้วบ้าง
นี่เราสั่งเป็นหอยทอดแมลงภู่แล้วก็ข้าวราดกะเพราปลาหมึกข้าวราดกะเพราปูต้มยำปลาทูต้มมะนาว นี่ อันนี้เป็นกะเพราปลาหมึก
กินริมทะเลเลยนะเนี่ย
กินริมทะเลเลยสดสดสดเลย
ดูดิ ลองชิม
อร่อย
ลองชิมกะเพราปูป่ะ
เราชิมกะเพราปูอ่ะ นุ่มอร่อยสด
กินไปเรื่อยๆเลย
ถึงทะเลแล้ว เดี๋ยวเรากินผัดกะเพรารอ หอยทอดกับต้มยำปลาทู
เมื่อกี้บอกนะส้มตำก็น่ากินอ่ะ
โอเคแล้วก็ใช้ ซอสเหยาะลงไป ราดเลยนะ อร่อย
ยังไม่ชิมหรอกอร่อย
ก็ส่วน นี่เดี๋ยวเราจะลองชิมนะ เขาจะเป็น ราดมาแบบนี้เลย หอมหอมพริกไทย มันจะเป็นเส้นนุ่มๆอ่ะ เส้นเหมือนเส้น หรือแป้งไม่รู้อ่ะนุ่มๆอ่ะ แล้วก็นี่เนื้อทอดเนื้อหอย แมลงภู่ จานนี้40 บาท หอมพริกไทย หอม
นี่กิน
ว่ะ
หมึกปูหอยเหลือปลานะ
เหลือปลา <laughs> ลองชิมดู อร่อย นี่เราสั่งมาแล้วนะคะนี่ก็คือต้มยำปลาทูได้มา3ตัว ขอชิมหน่อย เปรี้ยว เปรี้ยวแบบ หอมมะนาว
ตู้ที่เราเคยทำกินเองใช่ไหม
อร่อยคนละอย่าง เดี๋ยวเราจะชิมตรง เนื้อปลาทูเดี๋ยวเราเอาปลาทูออกมาเลยนะ นี่ ดูดิปลาทูสดอ่ะ แล้วก็ตักใส่ข้าว อ๋อสดน้ำ ลงคอ อร่อย กลมกล่อมอร่อยที่นี่อร่อยทุกอย่างเลย
บรรยากาศดีจัง
บรรยากาศดีด้วย ราคาไม่แรงด้วย ก็กินอิ่มเรียบร้อย อร่อยมาก เราสั่งมา4อย่างคืออร่อยหมด อร่อยทุกอย่างเลย อร่อยยันพริกน้ำปลา <laughs> นี่ก็ อยากจะ
ร้านที่ไม่ควรพลาด
แนะนำว่าร้านนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ต้องมาคือ ร้านบ้านเรา คือสไตล์แบบบ้านเราจริงๆ แล้วก็ติดริมทะเลอาหารสดมาก แล้วก็อร่อยรสชาติอร่อยมาก
อยู่ หาดวอนภา
อยู่แถวหาดวอนภา แต่ว่าตรงนี้คือเดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ให้ว่าอยู่ตรงไหน หรือว่าจะปักหมุดมาที่ครัวบ้านเราก็ได้ จอดรถแถวๆหน้าร้านได้เลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ